สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ กับรายการโชว์เป๊ะ วันนี้นะคะ เรามีคนเป๊ะๆมานำเสนอค่ะ ถ้าจะพูดถึงผู้กำกับ คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้กำกับคนนี้ พี่เสือพิชยะจรัสบุญประชา ที่กำลังเจิดจรัสเป็นดาวรุ่งอยู่ในวงการภาพยนตร์ไทย เราไปรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นกับโบ๊ทพิธีกรภาคสนามกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการโชว์เป๊ะซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่เสือค่ะ
สวัสดีครับผมพิชยะจรัสบูชาครับผมอ่า
ค่ะ ตอนนี้พี่เสือเรียนอยู่
อ่าปีสี่คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ครับม
อ่าฮะ
รังสิตครับ
สาขานี้เขาเกี่ยวกับประมาณไหนอะคะ
เกี่ยวกับภาพยนตร์ครับ
ทำภาพยนตร์อย่างเดียวเลยปะ
ใช่ครับเป็นเป็นเกี่ยวกับเรียนแล้วให้เป็นเป็นคนทำหนังแต่ว่าหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าเรียนแล้วจะต้องออกไปเป็นผู้กำกับซึ่งไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่แล้วก็หนังเรื่องแรกที่ทำจำได้หรือเปล่าว่าหนังเรื่องอะไรคะ
ใช่ หนังเรื่องแรกที่ทำชื่อเรื่องว่าอ่าสนามเด็กเล่นอ่าฮะชื่อประมาณนี้แหละชื่อประมาณนี้
อืม มัน มันนานมากแล้วใช่ไหมคะ
มสามครับ
ว้าว เริ่มทำหนังตั้งแต่มสามเลย
ใช่ ใช่ใช่
อือหือแล้วหนังเรื่องมีแรงบันดาลใจจากไหนทำไมเราถึงอยากจะทำหนัง
อ๋อโอ้ยคำถามนี้คือตอนแรกเราเป็นคนชอบวาดรูปเราชอบวาดรูปแบบวาดไม่ได้เรื่องด้วยวาดห่วยแหละแต่ว่าเราวาดเป็นเรื่องเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยเราบอก
ค่ะ อ่า อืม
เราอยากเล่าเรื่องทีเนี้ยวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราดูเรื่องแฟนฉัน
ค่ะ
เออเรารู้สึกว่าเอ้ยเอากล้องมาถ่ายเนี่ยมันก็เล่าเรื่องได้เหมือนกันเราเลยบอกที่บ้านเราเป็นโรงเรียนอนุบาลพอดีอ่าเราเลยบอกว่าซื้อกล้องไหมบอกหลอกหลอกที่บ้านอ่าซื้อกล้อง
อืม หลอกซื้อกล้องหลอกให้บ้านซื้อกล้อง
เอามาถ่ายกิจกรรมเด็กๆอะไรเงี้ย
<laughs> อา
พอก็ซื้อซื้อมาปุ๊บเราก็มาถ่ายหนังก่อนเลย
แล้วก็ยึดเราเราก่อนเลย
ยึด ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีกิจกรรมเด็กๆให้เห็นในกล้องวิดีโออ่ะก็ก็เราเริ่มเอากล้องมาถ่ายหนังถ่ายถ่ายถ่ายอะไรไปเรื่อยเปื่อยที่เราอยากรู้รู้สึกแหละ
<laughs> อะฮะ ค่ะ
เราเลยรู้สึกว่าเออมันก็เหมือนการวาดรูปเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ต้องใช้ดินสอแล้วเราใช้กล้องแทน
อืม พอทำหนังเรื่องแรกไปแล้วแล้วหนังเรื่องไหนที่คิดว่าตัวเองประทับใจมากที่สุดคะ
คือจริงๆถามว่าประทับเราประทับใจหนังทุกเรื่องที่
ที่ทำ
ที่เราทำมาเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่ามันเป็นบทเรียนให้เราแต่ละแต่ละขั้นอ่ะคือ
อะฮะ
คือเรามองเรื่องเนี้ยสมมติเราทำเรื่องนี้เสร็จเรามาทำเรื่องเนี้ยเราก็ชอบเรื่องใหม่นะแต่เรื่องเก่าเราก็เราก็จะไม่รู้สึกว่าเราเสียดายเรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงเวลานั้นเราคิดอย่างนี้เฮ้ยแต่ก่อนเราเคยทำหนังที่แบบเรารู้สึกว่าเราเกรียนขนาดนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันเออมันมันจะเป็นเป็นขั้นเป็นขั้นไปเรารู้สึกว่าเออเราชอบทุกเรื่องอะครับ
ค่ะ เราเกลียด <laughs> อา อือฮึแล้วทำไมส่วนใหญ่พี่เสือถึงเลือกที่จะทำหนังรักคะ
เฮ้ยจริงๆเข้าใจผิดฮะจริงๆเราเพิ่งเริ่มทำหนังรักตอนปีสอง
จริงเหรอ อือฮึ
เพราะเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเรา
มีรัก
อืมอ่านิดนึงแหละ <laughs> มันมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่า
<laughs>
เราอยากทำอะไรที่เราเวลาเราถ่ายเรานั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วเรายิ้มอ่ะ
ค่ะ
เออคือไม่คือแต่ก่อนเราถ่ายหลายหลายหลายแนวมากถ่ายหนังอะไรที่เราอยากทำมันไม่ได้เคยทำหนังรักเลยแล้วรู้สึกว่าเวลานั่งหน้ามอนิเตอร์หรือเวลาออกไปถ่ายเราเครียดเหลือเกินเรา
อา เรามัวแต่ห่วงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอออะไรอย่างเงี้ย เราเลยลองเริ่มทำหนังรักเพราะว่าเวลาเห็นคนมันเล่นด้วยกันมัน
มันน่ารักดี
เรารู้สึกเออมันน่ารักดีอะไรเงี้ยเราเลยชอบแล้วก็เริ่มทำมาเรื่อย
ส่วนใหญ่หนังที่ทำเนี่ยพี่เสือได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
ๆได้มาจากได้มาจากตัวเองนี่แหละฮะคือเริ่มคือเรามีความรู้สึกว่าเราเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเราจริงใจกับสิ่งที่เรากำลังจะเล่าอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเราจะทำมันออกมาได้ได้ดีได้ดีดีในในในความหมายของเรานะคือดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำ อ่า แล้วก็แบบ
ใช่ใช่
คือที่บอกว่าเอามาจากตัวเองเนี่ย
อือฮึ
คือหมายถึงประสบการณ์หรือว่าอะไรยังไงคะ
ใช่ใช่เหมือนแบบกับบางเรื่องที่เราเจออะไรเงี้ยอย่างอย่างบางเรื่องเราเรารู้สึกว่าเราอยากทำเรื่องของคนไปทำหนังไปถ่ายหนังมันมันมีเรื่องทะเลาะกันนะมันมีความสนุกสนานมันมีอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะเขียนบทจากตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ อา อย่างเรื่องสามมิติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่แบบเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำหนัง
การทำหนังล้วนๆเลย
ก็คือเอาประสบการณ์จากชีวิตตัวเองมาเลย
ใช่ใช่ใช่ล้วนๆเลยฮะอันนั้นเป็นแบบแทบจะเรื่องจริงทั้งหมดเลยเลยนะ
อ่าแล้วอย่างพี่เสือถ่ายหนังเรื่องนึงพี่เสือใช้อะไร
เริ่มเรื่องแรกใช้กล้องวิดีโอตัวใหญ่ๆฮะกล้องแบบ
ค่ะ
แทบจะเบต้าเอ้ยไม่ใช่เบต้าละมาดีวีละ
อือฮึ
ยุคแรกเลยแล้วก็ตัดต่อเองคอมแบบง่อยๆหน่อย
คอมง่อย
แต่ว่าพอมาถึงตอนเนี้ยพอพอเราเริ่มมาทำที่มันเป็นมือมืออาชีพ
ๆอะฮะ
แล้วเนี่ยมันจะมันจะกลับไปทำอย่างนั้นไม่ได้ละมันก็ต้องมีกล้องมีทีมงานไปเจอทีมงานวันแรกเรากรี๊ดเลยทีมงานแบบ
ค่ะ อุปกรณ์เขาแบบ
เออ
เป๊ะจริงๆโห
สี่สิบห้าสิบคนแล้วก็นั่ง อ๋อไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย
แล้วเราแล้วเราต้องเป็นผู้กำกับแล้วทำยังไงอะคะ
อืม เราเป็นผู้กำกับเราก็ต้องมีเรามีจุดของเราอยู่แล้วใช่ไหมว่ายังไงก็ช่างเราก็ต้องพาหนังไปตรงนี้ให้ได้แต่ว่าระหว่างทางอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แค่หน้ามอนิเตอร์อย่างเดียวเราต้องมองคนอื่นมองคือเราซื้อใจเขาให้ได้อะไรเงี้ยเราเราว่าไม่มีปัญหา
อา ค่ะ สรุปคือสิ่งที่สำคัญคือซื้อใจและสัมมาคารวะที่จะทำให้แบบเราทำหนังผ่านไปได้
ซื้อใจใช่ครับ ใช่ครับแต่ดีไม่ดีนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อะฮะ <chuckles> ดีไม่ดีมันต้องดีอยู่แล้วแน่นอนถ้าทำออกมาจากใจใช่เปล่าคะอา
เออ ค่อยว่ากัน อ่าโอเคตรงนี้แหละ
เป๊ะที่สุด
เดี๋ยว
แล้วคิดว่าหัวใจของการทำหนังคืออะไรคะ
หัวใจของการทำหนัง
อืมขาดสิ่งนี้ไปไม่ใช่หนังแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราเรามองว่าหัวใจของการทำหนังคือความจริงใจ
อืม
จริงๆนะเพราะว่าพี่ยงทรงยศสุขมากอนันต์นะฮะที่เขาเป็นโปรเป็นผู้กำกับแฟนฉันเด็กหอปิดเทอมใหญ่อะไรเงี้ยคือเขาคือเป็นคนที่เราเคารพมากคือเราเริ่มทำหนังจากเขาอะเพราะเขาเป็นผู้กำกับแฟนฉันด้วยแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำงานอยู่เขาเขาก็เขาบอกว่าอย่างหนึ่งว่าเราจะทำหนังเรื่องหนึ่งอะสิ่งแรกที่เรามีคือความจริงใจคือเราจริงใจกับสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงมันอะคนดูจะรู้สึกได้ว่าว่าเราตั้งใจที่จะพูดมันจริงๆ
ค่ะ อา ค่ะ แล้วนอกจากหนังเนี่ยพี่เสือเคยทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า
ทำหนังก็มีหนังสั้นหนังยาวใช่ไหมเรื่องสามมิติแล้วก็มีเขียนบท
ค่ะ
ให้ให้หลายๆหลายๆเรื่องเขียนบทให้บันทึกกรรมหลายๆตอนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่ะ
ล่าสุดมีทำ เอ็ม วี ครับ
ตอนนี้โปรเจกต์
ใช่ตอนนี้มีทำ เอ็ม วี เสร็จแล้วของ Sony Music จะ
อ่า
on air กลางเดือนหน้ามั้งครับ
ใครที่อยากจะชมไปชมกันได้
ก็ยังไม่รู้วันเหมือนกันนะลองลองรอดู
โอเคค่ะ
ชื่อเพลง Sunshine
ซันชายของ
วง Daylight ฮะ
โอ้โหโอเคนะคะมีมีกลุ่มน้องคนหนึ่งที่เขาทำสารคดีมา
ครับ
แล้วอยากให้พี่เสือแนะนำหน่อยได้ปะ
โอ้ยสบาย
ได้ใช่ไหมคะ
รอด
ลิปไม่ค่อยดีเลยเนาะ ลิปนี้สิดี ลิปทน ลิปดี น้องหลีน้องเชอรี่ก็ใช้
นี่นางวนิลาแกเป็นคนบังคับให้คุณพี่ไปงานเต้นลีลาดแกใช่ไหมรู้ทั้งรู้ว่าฉันน่ะเป็นคนรักของคุณพี่
จะมาโทษฉันก็ไม่ได้นะ คุณประจำเป็นคนชวนฉันเอง บางทีเขาอาจจะเบื่อเธอแล้วก็ได้
นางวนิลา
อย่าคิดนะ ที่ฉันยอมเธอ ถึงแม้ฉันจะอยู่ต่ำกว่าเธอสองขั้น แต่วันนี้ฉันจะทำให้เธอ ต่ำกว่าเท้าฉันให้ได้
ก็มาสิ
แน่ละ
อีสาลี่ อีสาลี่อยู่ไหนมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเอามานี่ฉันไม่โกงไม่กินมาแล้ว
ขอขายของก่อนละกันนะคะ ดูกันให้ชัดๆ แล้วกลับมาชมละครกันใหม่ค่ะ
อ้าว เอาละค่ะ ตอนนี้ เราก็ได้รู้ความเป๊ะๆจากผู้กำกับเป๊ะๆแล้วนะคะ เราก็มีน้องๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ ได้นำผลงานมาให้ผู้กำกับที่มีความสามารถคนนี้ได้แนะนำติชมนะคะ เพื่อที่เขาจะได้นำไปพัฒนาต่อไปค่ะ เขาจะมีวิธีการการทำงานยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ก็กำลังคิดว่าจะไปที่ไหนดียังสรุปไม่ได้ ก็แบบว่าต่างคนต่างอยากไปนั่นไปนี่
너무 치사하잖아. 너답지 못하잖아. 지금 적응
ตกลงสารคดีเราจะไปไหน
ดอนหอยล่อดอนหอยล่อดอนหอยล่อ
ดอนหอยหลอดกับ Apaipubej
생각하고 말해 yeah. 날 따라다니던 남자 참 괜찮았던 남자 난 너 하나 때문에 다 다 다 보는
ดอนหอยหลอดฉันไปมาแล้วมัน
เห็นไหมเคยไป
แต่ว่ามันไม่ไม่มันไม่
나 없이 잘 살아봐 yeah.
Apaipubej Apaipubej กัน
ไปวันไหนคะ
ไปวันไหนดีล่ะ
위로하지는 마. 이 손 치워 이제 남이니까.
เราว่างวันจันทร์ไปวันจันทร์หน้าเลยกันโอเคนะ
Go away 집착 없이 사라져줄게. 매달릴 줄 알았겠지. 역겨워 착각하지
เจอกระเป๋า แต่ไม่มีแบงค์พันอยู่ในนั้น จะไปภูเขา แต่ไม่มีน้ำมันอยู่ในรถสุดสุดสวยที่สุดชุดดวงให้กุดอยู่ๆมาเป็นชุดพร้อมกันทุกวันพุธอยากดูบอลที่สุดแต่มันไม่หนุกถูกวางสนุกรถโดนทุกเซ่
จะได้ดูได้ไงว่าต้องเปลี่ยนบทได้หรือเปล่าเพราะบทเขียนมาก็ดูจากภาพในเน็ตก็ไม่รู้ว่าที่จริง
ใช่เพราะว่าสถานที่จริงมัน เล็กกว่า สถานที่ ที่ในเน็ตก็อาจจะต้องปรับปรับเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ได้ มีอะไรบางอย่างไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วก็ดูในละครมาใหญ่มาก อลังการ
ก็เดี๋ยวไป
ว่าเลย
ก็ดูมาแล้วมันก็มี ห้องที่น่าสนใจเยอะเหมือนกันก็ คิดว่า ก็ตามที่จดมาให้ก็ เราก็เล่าความเป็นมาก่อน
มันก็ต้องเป็นห้องประวัติก่อน
แล้วจะเล่าความเป็นมา เหมือนกับว่าประวัติว่าที่นี่เคยเป็นอะไรมาก่อนสร้างยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือห้องนี้คือตรงนู้น
ห้องประวัติ
ก็พวก ห้องแบบ พูดถึงสถาปัตยกรรม
ก็คือ
ว่าใช้สถาปัตยกรรมแบบไหน
ที่สุดแต่มันไม่หนุ จูบวางสนุกรถโดนทุกเซ่รถ
วารังกา
แต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างว่าคิดแล้ว
หนึ่งสองสาม action เห็นเอยอ่ะ
คีบลุกทำเป็นอินบอดี้สลิมตามมาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่างไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้งคืนเลย
ในห้องที่สองก็คือเหมือนกับว่า เราสามารถถ้าเราการแพนกล้องก็เหมือนเราสามารถเก็บภาพได้เยอะขึ้นแล้วก็ มันจะโชว์ถึงความยิ่งใหญ่ของ ของห้องนั้นก็คือเหมือนเรายิ่งถ่ายขึ้นอย่างนี้มันจะเหมือนกับว่ายิ่งทำให้ดู มีอะไรเยอะขึ้นแล้วก็ห้องดูใหญ่ขึ้นมากครับผม
มันจะสะท้อนแบบสะท้อนเงา มันจะสะท้อนออกมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้ reflect เหมือนแบบตบแสงให้มันแบบสะท้อนเงาออก ให้มันเห็นแบบตัววัตถุโดยตรงอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายต่อการเห็นเนี่ย มันจะไม่ซับซ้อนมาก อย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อรูปของ เจ้าพระยา Apaipubej นะคะเด่นขึ้นมา การถ่ายชี้โฟกัสเนี่ยเราจะ เอ่อโฟกัสจากด้านหน้าก่อนแล้วค่อยไปด้านหลังค่ะ เราก็เลยต้องหา สิ่งที่มาอยู่ด้านหน้าเรา เออเพื่อให้ เพื่อให้โฟกัสก่อนนั่นก็คือเราก็ไปหามาก็ได้เป็นดอกไม้มา